โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ถ้าเห็นด้านหลังน่าจะคุ้นนะ นี่ก็เป็นแมปก็ ไม่ต้องอธิบายหรอกเพราะ ยังไงทุกคนก็จะเคยเข้าอยู่แล้ว ในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำท่านี้ครับ นี่ ท่านี้เลย ก็ถ้าคือใครเคยทำท่านี้แล้วก็ ดูคลิปอื่นครับ ไม่ต้องดูคลิปนี้ แต่ถ้าใครไม่เคยทำท่านี้แล้วก็ ดูเลยครับ ก็เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะ โอเค โอเคครับ ผม reset แล้วนะ โอเค เรามาเริ่มการสอนทำกันเลยนะ วิธีแรกเนี่ย เราต้องนี่กดพิมพ์นี้ก่อน เหมือนที่ผมพิมพ์ไปเมื่อกี้ นี่กดพิมพ์ ทุกคนน่าจะรู้แหละ ก็ เดี๋ยว what เอาไม่ได้เหรอ เอากดผิด อ๋อ กดผิด พิมพ์ผิดนะครับ พิมพ์ผิด พิมพ์ตัวอักษรผิดนะครับ ตัวอักษรนี่ นี่ พอได้ท่านี้มาแล้วใช่ไหม เราก็ กดไปตรงที่รูปรถนะครับ นี่รูปรถตรงนี้เลย ก็วิธีรูปรถ พอกดปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นม้ารูปหัวม้าใช่ไหมเนี่ย อ่ะแต่ผมชี้ให้ตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไป ม้ามันก็จะโผล่มานะครับ แล้วเราก็กดขึ้นขี่ นี่ เราได้แล้วนะครับ นี่ท่าแบบนี้ เราก็ได้แล้ว กดไอ้นี่ออกนะครับ นี่เราก็ได้ท่าที่เราอยากได้แล้ว นี่แหละครับ นี่คือท่า บอกเลยว่าท่าเนี่ย น่าจะเป็นท่าที่ น่าจะเท่สุดแล้วนะ ก็ท่านี้นะครับ เป็นคนขี่ม้าอยู่เนาะ แต่ม้ามันล่องหนนะฮะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้คลิป เดี๋ยวทุยเดี๋ยวพูดผิด ลิ้นพัน ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้คลิปแจ้งเตือนนะ ก็ขอให้มันแจ้งเตือนแล้วกัน จะมีใครกดกระดิ่งเนี่ย โอเค ก็ก่อนจะลากันวันนี้ก็ มีอะไรจะให้ด้วย ผมจะแถมของมา โอเค อยากรู้ใช่ไหม โอเค ไป
ฉันน่ะจะกลายเป็นราชาแห่งการเตะบอลให้ได้เลย